ลาออกกะทันหัน ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้ค่าจ้างไหม A ไม่มีสิทธิ์ เพราะทำให้นายจ้างเสียหาย B ไม่มีสิทธิ์ เพราะไม่ทำตามสัญญา C มีสิทธิ์ เพราะมีการทำงานไปแล้ว D มีสิทธิ์ เพราะทำงานครบช่วงทดลองงาน คุณตอบอะไรคะ LAWเคลียร์ ห้า วินาที คำตอบคือ C มีสิทธิ์ เพราะมีการทำงานไปแล้ว การลาออกกระทันหันไม่แจ้งล่วงหน้าตามระเบียบบริษัท ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะคะ แต่การจ่ายค่าจ้างเป็นหน้าที่ของนายจ้างที่จะต้องจ่ายให้เมื่อลูกจ้างมีการทำงาน สังเกตไหมคะ มันคือคนละเรื่องกัน ในส่วนของค่าจ้าง นายจ้างจะต้องจ่ายให้เมื่อลูกจ้างมีการทำงาน ดังนั้นการที่เราลาออกกระทันหัน มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ทำงานเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้เรามีการทำงานไปแล้ว เราจึงมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง พลอยพูดแบบนี้ พลอยไม่ได้เข้าข้างลูกจ้างที่ลาออกกระทันหันนะ แต่นายจ้างจะทำอย่างไรได้บ้าง ในกรณีที่ลูกจ้างเขาลาออกกระทันหัน ถ้านายจ้างพิสูจน์ได้ว่าลูกจ้างทำความเสียหาย จากการที่ลาออกไม่แจ้งล่วงหน้าเนี่ย นายจ้างจะต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากลูกจ้าง แยกต่างหากนะคะ จะมาหักจากค่าจ้างไม่ได้ ดังนั้นคำตอบคือนายจ้างมีหน้าที่จะต้องจ่ายค่าจ้างให้ตามที่ลูกจ้างเขาได้มีการทำงานไปแล้วเนาะ ถ้านายจ้างไม่จ่ายให้หักเองไปเลย เพราะว่าเธอลาออกไม่แจ้งล่วงหน้า นายจ้างมีความผิดนะคะ ลูกจ้างไปฟ้องเรียกเงินคืนย้อนหลัง นายจ้างก็มีหน้าที่ต้องจ่ายค่าจ้างให้ครบ รวมถึงดอกเบี้ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วย สุดท้ายยังไงก็ตาม พลอยก็อยากให้ลูกจ้างทุกคนที่จะลาออก ดีที่สุดคือแจ้งลาออกล่วงหน้าให้ถูกต้องตามระเบียบ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ พลอยก็อยากให้คุยกันตกลงกันให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่งมอบงานให้เรียบร้อย แค่นี้ก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น แฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายค่ะ เข้าใจกฎหมายแรงงานแบบง่ายๆ ขอฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ